สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ เลขต้องห้ามนะครับ เลขต้องห้าม2ตัวล่างก็คือเลขจับคู่กันแล้วไม่มานะครับก็ต้องขออนุญาต สมาชิก เก่า ด้วยนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับเพราะบางครั้งสมาชิกใหม่เข้ามาดูแล้ว อาจจะไม่เข้าใจนะครับก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับ สำหรับ 2ตัวล่างนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ หาเลขที่ต้องห้ามนะครับคือจับคู่กันแล้วไม่มานะครับสำหรับสถิตินะครับทุกปีจะต้องมีผิดนะครับประมาณ 2-3 ครั้งนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีผิดเลยนะครับ อย่างเมื่อปีพ.ศ. 2562 ก็มี สะดุดไป2งวดนะครับสะดุดไป2งวด ปี 63นะครับก็สะดุดไป1งวด นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีผิดนะครับมีผิดนะครับสำหรับปี 64นะครับซึ่งล่างออกตั้งแต่15มานะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5งวดยังไม่มีสะดุดนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำนวณเลขต้องห้าม2ตัวล่างนะครับ ผมก็มีคำแนะนำนิดนึงนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็งวดที่ผ่านไปนะครับ19นะครับเลขต้องห้ามก็คือ6 7 7 6 6 2 2 6 6 3 3 6 7 2 2 7 7 3 3 7 2 3 3 2นะครับคือเลข4ตัวนี้นะครับจับคู่กันแล้วจะต้องไม่มานะครับมันก็ไม่มานะครับ สมาชิกใหม่เข้าใจนะครับ โอเคมาดูงวด ที่จะถึงนะครับ งวดที่จะถึงนะครับก็น่าจะเป็นวันพฤหัสบดี ที่1เมษายนนะครับ เอา19มานะครับสำหรับสูตรนะครับ19ล่างนะครับที่ออกไปนะครับ1นะครับ1ลบด้วย1ก็จะเหลือ0นะครับก็จะได้0 1นะครับ ต่อมา9ลบด้วย1ก็เหลือ8นะครับก็จะได้8 9นะครับก็จะได้4ตัว นะครับ เลขต้องห้ามนะครับจับคู่กันแล้วจะต้องไม่มานะครับ โอเคนะครับ 011008800990 18811991 8998นะครับเลข4ตัวนี้จับคู่กันแล้วจะต้องไม่มานะครับสำหรับปี64นะครับก็ยังไม่มีสะดุดนะครับยังไม่พลาดนะครับ ก็ จะต้องขออธิบาย แต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ว่า คลิปนี้คำนวณกับ เกี่ยวกับ เลขอะไรนะครับ ก็จะแยกๆให้เป็น คลิปไปนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกจะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขดับบนเลขดับ หลัก10ล่างนะครับผมก็ทยอยให้เพื่อนๆสมาชิก ได้ดูกันนะครับก็แบ่งปันสูตรกันไปนะครับสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับก็ เอามาคำนวณกันต่อไปนะครับ สูตรไหนที่ผิดนะครับที่สะดุดก็หยุดเอาไว้ก่อนนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับเลขต้องห้าม2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ